โอเคนะครับขอกราบสวัสดีชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้อยู่ผมช่อง Seven call V หนึ่ง นะครับวันนี้จะมาเล่นฮีโร่ตัวใหม่นะครับ kaine นะครับหรือ skin ง่ายๆก็ skin แบทแมนนะครับ เฮ้ยคุณดูเอาพันนินออก เฮ้ย เจอซาต้านะครับโอ้โห kaine อย่างผมนี่กลัวเลยนะครับซาต้า กลัวจริงๆนะเนี่ยมันเป็นซาต้าอาจจะแบบตึงก็ได้ พื้นที่มันแคบด้วยนะครับประเด็น นะครับมาดู passive ของ kaine ดีกว่านะครับ passive ของ kaine นะครับจะหายตัวนะครับจะมีหลอดหายตัวอยู่นะครับ ถ้าเข้าใกล้ศัตรูจะเป็น mark นะครับถ้าโดนศัตรูโจมตีนะครับเราจะ ยกเลิกการหายตัวนะครับ นี่นะครับมันขึ้น mark แบบนี้ ศัตรูมันก็จะหลบนะครับว่า kaine อยู่ไหน นะครับ
If being able to protect the innocent means to suffer relentlessly from a bloodlust,
และเวลาเราตี creep เราก็จะ หายตัวเหมือนกันเราก็จะออกจากการหายตัวเหมือนกันนะ
then
ครับ
I take it on.
ตอนนี้ยังไม่มีอะไรนะครับ ดูนะครับตอนนี้ยังไม่มีอะไร เราก็ฟาร์มไปปกติก่อนนะครับ เจอศัตรูนะครับเริ่มหายตัวนะครับปั๊บ ซาต้ามันก็บินจังเลย ตัวตึงเลย
A letter from me beckons your end.
ซาต้าอยู่ไหน ปั๊บ ปั๊บ โป้ง ปั๊บ โอ้ไม่ได้แดก บอกเลยไม่ได้แดก หายตัวนะครับ ตะกี้ผมอัดไปแล้วนะคลิปแต่ว่ามันคลิปมันเสียหายนะครับ
Hmm, my power looks familiar. Could it be that you've met my cousin, Sinestrea?
จะกลับบ้านไหมไอ้เหี้ยอย่าอยู่แต่บ้านดี โอเค แพนด้าเกาะบ้านนะครับจังหวะนี้
If being able to protect the innocent means to suffer relentlessly from a bloodlust,
มันจะบินอีกแล้วนะครับหื
then
มไม่บิน
I take it on.
ไม่บินอย่างนี้ ตายนะบอกเลย บอกแล้วตาย
It's up to the possessor to determine if their power is for good or for evil.
ผมจะออกไอเทมฟาร์มมาทำไมวะ ไม่รู้อะ
He owes me the truth behind the ruthless tragedy of that night.
คิดว่ามันซื้อสปาแล้วกัน เฮ้ยหลบเลย อยู่ลงอยู่ โอ้ ปรับ บินแล้วจังหวะนี้ซาต้าบินแล้ว บินแล้วจังหวะนี้ โอ้โห กี่ stack ครับ โอ้โห ไม่ได้ ซาต้าน้อยใจนะแบบนี้
Hmm, my power looks familiar. Could it be that you've met my cousin, Sinestrea?
อะไรวะซาต้า
The lack of self-discipline transforms men into beasts.
ซาต้าไปไหนแล้ววะ ซาต้าบิน return เอามาละปะทะกันตรงๆเลย เนี่ยปะทะกันตรงๆเลยเนี่ย
My bat. It hides in my cape during combat.
ปรับ นี่นะครับ kaine ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เหมือนแบทแมนเลย ซึ่งซาต้ามันก็แพ้ทางอยู่แล้วนะครับ ผมเอามาเกียนซาต้า ต้องแต่ซาต้า late game ตึงอยู่นะครับ นี่ของเขาเริ่มออกแล้วครับ เจาะเกาะ ล้วนๆนะครับ นี่การหยอกล้อซาต้านะครับ ซาต้าจะเข้าหรือเปล่า ปรับมาอย่างนี้ อุ้ยซาต้าเข้านะครับ บินเก็บ stack ชิวๆเลยนะ โอ้โห รีบจบด้วยนะครับท่านผู้ชม ซาต้า สองหนึ่งรีบจบเลยนะครับ อะไรวะ
It's up to the possessor to determine if their power is for good or for evil.
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ การเล่นเคน ก็เป็นยังไงบ้าง ครับ เจอใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ